สวัสดีครับ ชื่อวิทย์นะครับ จะมา แนะนำตัวแล้วก็เปิดช่อง Channel ของตัวเองนะครับ ก็ชื่อ Channel ชื่อ Ba5vitZa นะฮะ ก็มาจากคำว่า Baha สำหรับภาคเหนือ นะครับ ก็ มา test เป็นวิดีโอแรกลองใจตัวเองดูก่อน ว่า จะมีความสามารถ ที่จะพูดกับกล้องตัวเดียวได้ไหม ยังไงก็ ถือโอกาสนี้เป็นการเปิดช่อง เป็นของตัวเองเลย พยายามเอาเรื่องราวดีๆ มาพูดเป็นบันเทิงความรู้อะไรก็ เดี๋ยวต้องดูก่อนดูว่าตัวเองสนใจในด้านไหนบ้างนะฮะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ